นะคะจากนะคะชมรมขับร้องประสานเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะหรือ KU Chorus นั่นเองค่ะสำหรับคอนเสิร์ตประสานเสียง 3 สถาบันจุฬาเกษตรศาสตร์ธรรมศาสตร์หรือ The จุฬาลงกรณ์เกษตรศาสตร์ธรรมศาสตร์ Choral Concert นั้นนะคะได้จัดมาแล้วถึง 5 ครั้งด้วยกันค่ะโดยในครั้งแรกนะคะจัดขึ้นในปีพุทธศักราช 2546 ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะภายใต้ชื่องานคอนเสิร์ตประสานเสียง 3 สถาบันมหาราชินีสดุดีและคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่ 6 แล้วค่ะโดยมีชื่อคอนเสิร์ตว่า CKT CKT ภูมิใจนำเสนอ Land of Harmony โดยมีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นเจ้าภาพในการจัดงานนะคะและในตอนนี้ค่ะเรามีการแสดงนะคะจากชมรมร้องประสานเสียงแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือ KU Chorus ในบทเพลงเกษตรสามัคคีค่ะขอเชิญรับชมและรับฟังค่ะ
มาสิมาเกษตรศาสตร์มาด้วยใจไมตรีรวมใจรักสามัคคีกันชั่วฟ้า เขียวขจีดำรงผ่องพิรุณนาคานั่นคือราที่รักจริงหนุ่มหัวใจ เป็นแรงดึงชูชาติไทย พร้อมใจรักกันไว้มั่นคง งานของเรา เราทำดำรงให้ชาติคงอยู่วัฒนาไปชั่วกาล เรียนและธรรมนำไทยให้ไทยยืนนาน ทันสมาสามัคคีพี่น้องเอ๋ย แผ่นดินไทยไทยทำเกษตรนำพาประเทืองพี่น้องไทยรุ่งเรืองเปรมปรี เพิ่มพูนทรัพย์ในดินสินที่ในน้ำทวีใช้ความรู้ที่มีให้เกิดผล เหนื่อยกายใจทนเอาเกษตรเรายอมพลีตน ตรากตรำตำแดดฝนทนไป ชาติไทยและคนไทยนั้นเจริญรุกหน้าไกลเพราะเราเกษตรได้ช่วยชาติเอ่ย มาสิมาเกษตรศาสตร์มาด้วยใจไมตรีรวมใจรักสา มัคคีกันชั่วฟ้า เขียวขจีดำรงพงพิรุณนาคานั่นคือตราที่รักจริงอุ่นหัวใจ เป็นแรงหนึ่งชูชาติไทย พร้อมใจรักกันไว้มั่นคง งานของเราเราทำเราทำดำรงให้สังคมดูวัฒนาไปชั่วกาล เพียรและธรรมและไทยและไทยที่ยืนนานต่างสมานสามัคคีพี่น้องเอ๋ย แผ่นดินไทยไทยทำเกษตรนำพาประเทืองพี่น้องไทยรุ่งเรืองเปรมปรี เพิ่มพูนทรัพย์ในดินสิ่งที่ในน้ำทวีใช้ความรู้ที่มีให้เกิดผล เหนื่อยกายใจทนเอาเกษตรเรายอมพลีตน ตรากตรำกับแดดฝนทนไป ชาติไทยและคนไทยนั้นเจริญรุดหน้าไกลเพราะเราเกษตรได้ช่วยชาติเอ่ย